สวัสดีนักอ่านเรื่องหลอนทุกท่าน ฉันยินดีและขอขอบคุณที่คุณนั้นชอบเรื่องราวกฎเรื่องกฎของฉัน และฉันหวังว่าเรื่องนี้คุณคงจะชอบมันเช่นกัน คุณจะอ่านมันบนเตียงก็ได้นะ หรือที่โต๊ะทำงานภายในห้องของคุณ แต่จงจำไว้ว่าแสงสว่างในห้องของคุณอาจเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้คุณมองเห็นอะไรบางอย่างก็ได้ ฉันไม่รู้หรอกว่ามันจะคืออะไร แต่ฉันคิดว่าคุณคงไม่อยากเห็นมันที่หางตาของคุณแน่ๆ กฎจะถูกเริ่มใช้ก็ต่อเมื่อคุณเริ่มอ่านกฎข้อที่1
กฎข้อที่ 1 เวลาที่คุณกำลังอ่านมันอย่างละสายตาจากหน้าจอ คุณคงไม่อยากหันไปแล้วเจอกับอะไรหรอกนะ มันคงมองคุณอยู่จากที่ไหนสักแห่ง อาจจะเป็นห้องของคุณก็ได้นะ กฎข้อที่ 1.1 คุณควรจะเปิดไฟอย่างน้อยไว้1ดวง แต่คุณคงไม่อยากเปิดไฟไว้ทั้งห้องหรอกนะ คุณคงไม่อยากเห็นมันชัดๆ นอกจากว่าจะเกิดเหตุการณ์ในข้อที่ 2 กฎข้อที่ 2 คุณอาจจะได้ยินเสียงบางอย่างภายในหรือภายนอกห้องของคุณ นั่นเป็นเรื่องที่ดีแล้ว จงคอยสังเกตว่าห้องของคุณนั้นไม่ได้เงียบจนเกินไป แล้วถ้ามันเงียบลงล่ะก็ ขอให้คุณเดินไปปิดไฟทุกดวง แล้วรีบไปที่เตียงคุณซะ แล้วคลุมโปงอยู่ในผ้าห่ม แสงไฟจากจอโทรศัพท์ จะเป็นสิ่งเดียวที่ช่วยคุณและจงอ่านมันให้จบ กฎข้อที่ 3 คุณควรจะเริ่มอ่านมันก่อนช่วง 1 นาฬิกานะ เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณดูน่าสนใจน้อยที่สุด กฎข้อที่ 3.1 คุณสามารถพาเพื่อนมานั่งอ่านได้ ถ้ามันจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้นนะ กฎข้อที่ 4 ถ้าคุณรู้สึกว่าต้องการเข้าห้องน้ำจริงๆล่ะก็ขอให้คุณอ่านไปถึงข้อที่ 7 และข้อที่ 7.1 ทำตามนั้นเท่านั้น คุณคงไม่อยากลุกไปห้องน้ำระหว่างที่มีสายตามองมาจากข้างในตู้เสื้อผ้าของคุณหรอกนะ กฎข้อที่ 5 ผมไม่แนะนำให้คุณดื่มน้ำเยอะๆก่อนจะมาอ่านเรื่องนี้หรอกนะ เพราะมันคงไม่ดีถ้าคุณต้องไปเข้าห้องน้ำระหว่างที่กำลังอ่านกฎอยู่ กฎข้อที่ 6 จงอย่าไว้ใจกระจกในห้องคุณ คุณไม่ควรที่จะหันมองมันตรงๆ เพราะคุณอาจจะเห็นเงาลางๆที่หางตา ว่ามีอะไรกำลังยืนอยู่ที่มุมห้อง หรือมันกำลังยืนอยู่ข้างหลังของคุณ กฎข้อที่ 7 ตู้เสื้อผ้าอาจจะเป็นที่ที่ดูไม่มีภัยแต่อย่าไว้ใจมัน คุณควรที่จะปิดให้มันเรียบร้อย และเช็คอยู่ตลอดเวลาว่ามันไม่ได้ถูกเปิดออก คุณไม่รู้หรอกว่าตอนที่คุณเผลอมันอาจจะเข้าไปข้างในแล้วก็ได้ กฎข้อที่ 7.1 หลังจากคุณเสร็จธุระแล้วให้คุณรีบกลับมาในห้องแล้วปิดไฟทั้งหมดซะ แล้วกลับไปนอนคลุมโปง แล้วอ่านมันต่อให้จบ กฎข้อที่ 8 มันอาจจะไม่ใช่ตู้เสื้อผ้า มันอาจจะเป็นใต้เตียงของคุณ หาอะไรมาวางกั้นไว้ซะ คุณไม่อยากให้มีอะไรมานอนเป็นเพื่อนของคุณในคืนนี้หรอกนะ ข้อที่ 8.1 มุมห้องเป็นมุมที่เราชอบที่สุด คุณคงไม่อยากเห็นเราหรอกใช่ไหม แต่เรากำลังมองคุณอยู่นะ โปรดอย่าสนใจอ่านกฎของคุณต่อไป กฎข้อที่ 9 ประตูหน้าต่างในช่วงเวลานี้ไม่เหมาะที่จะเปิด โปรดปิดมันให้สนิท คุณคงไม่อยากต้อนรับอะไรเข้ามาในห้องระหว่างคุณกำลังตั้งใจอ่านอยู่หรอกนะ หรือบางทีมันอาจจะเข้ามาอยู่ข้างๆคุณแล้วก็ได้ กฎข้อที่ 10 บทสวดอาจไม่ช่วยให้คุณรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นหรอก แต่คุณก็สามารถทำมันได้นะ ถ้าคุณทำแล้วสบายใจขึ้นน่ะ กฎข้อที่ 11 ถ้าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวภายในห้อง โปรดนับเพื่อนของคุณให้ชัวร์ว่าไม่ขาดไม่เกิน กฎข้อที่ 11.1 คุณควรที่จะเปิดหน้าต่างไว้เล็กน้อยเพื่อระบายอากาศภายในห้อง กฎข้อที่ 12 เพื่อนของคุณอาจไม่รู้เรื่องกฎนี้ จงอย่าโทษพวกเขา หลังจากที่เพื่อนของคุณกลับไปแล้ว บางทีเพื่อนของคุณอาจไม่ได้ตั้งใจพาอะไรเข้ามาในห้องของคุณหรอกนะ กฎข้อที่ 13 ถ้าคุณอ่านกฎนี้หลังช่วงเวลา 3 นาฬิกาไปแล้ว คุณไม่ควรที่จะนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน คุณควรจะไปอยู่ที่เตียงและปิดไฟในห้องให้หมด คุมโปงซะ มันจะช่วยคุณได้ กฎข้อที่ 13.1 เวลา 3 นาฬิกา จะเป็นเวลาที่ตัวคุณจะเป็นจุดสนใจมากที่สุด อย่ากลัวกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ให้คุณทำเหมือนว่ามีแค่คุณอยู่ที่ห้อง กฎข้อที่ 14 เวลา 3 นาฬิกา คุณสามารถเข้าห้องน้ำได้นะ และได้โปรดทำตามกฎข้อที่ 7 และกฎข้อที่ 7.1 เท่านั้น บางทีมันอาจจะหลอกคุณด้วยกฎข้ออื่นๆ กฎข้อที่ 15 คุณควรอ่านกฎอย่างละเอียด หรืออ่านอีกรอบถ้าคุณเริ่มไม่เข้าใจมัน กฎข้อที่ 16 ในเวลา 3:30 น.หวังว่าคุณคงอ่านกฎนี้จบไปสักพักแล้วนะ เพราะมันก็ดูไม่ใช่กฎที่ยาวมากสักเท่าไหร่ ถ้ายังอ่านไม่จบแล้วก็ขอให้ทำตามคำแนะนำของกฎข้อที่ 17 18 และ 19 กฎข้อที่ 17 ถ้าคุณเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ เช่นเสียงข่วนที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน ให้คุณหลับตาและปิดแสงไฟจากจอโทรศัพท์ของคุณ มันจะค่อยๆหายไปเอง กฎข้อที่ 18 ถ้าคุณรู้สึกถึงอากาศที่เย็นหลังใบหูของคุณ คุณเอามือปิดตาของคุณแล้วนอนก้มหน้าซะ คุณคงไม่อยากเห็นมันหรอก กฎข้อที่ 19 ถ้าคุณได้ยินเสียงมาจากทางประตูหรือหน้าต่าง ให้คุณมองไปที่มันแล้วพูดว่า ฉันกำลังอ่านมันอยู่ มันจะเงียบไปเอง แต่อย่าให้มันเปิดเข้ามาได้ล่ะ เพราะผมก็รับประกันความปลอดภัยของคุณไม่ได้เช่นกัน กฎข้อที่ 20 ถ้าในห้องของคุณมีสัตว์เลี้ยง ขอให้คุณคอยสังเกตมันว่ายังอยู่ภายในห้อง เพราะบางทีมันอาจจะช่วยคุณได้ กฎข้อที่ 20.1 ถ้าสัตว์เลี้ยงของคุณเป็นแมว มันอาจจะมองหรือจ้องไปที่มุมใดมุมหนึ่งของห้อง รู้ไว้ซะ ไม่ได้มีแค่คุณอยู่ที่ห้อง ไม่ต้องตกใจ มันได้แค่มองคุณเท่านั้น กฎข้อที่ 20.2 ถ้าสัตว์เลี้ยงของคุณเป็นน้องหมา มันจะเป็นผู้ที่ช่วยปกป้องคุณในยามยากเอง ถึงมันจะดูติ๊งต้องในสายตาคุณก็ตามนะ กฎข้อที่ 20.3 ถ้าคุณไม่มีสัตว์เลี้ยงล่ะก็ไม่ต้องกังวล มันทำได้แค่มอง แต่อย่าให้มันรู้ว่าคุณกำลังกลัวมันเข้าล่ะ มันอาจจะรู้สึกชอบแล้วเข้ามาหาคุณก็ได้นะ มันยิ่งชอบความกลัวของมนุษย์ด้วยสิ กฎข้อที่ 21 ถ้าคุณคิดว่าจะอ่านกฎแล้วไปทำงานที่ค้างไว้ของคุณต่อให้หยุดความคิดนั้นไว้ซะ แล้วรีบตรงไปที่เตียงแล้วปิดไฟนอนลงหลังจากที่คุณอ่านกฎเสร็จ เพราะพวกมันคิดว่าวันนี้มันจะทำอะไรคุณไม่ได้แล้ว กฎข้อที่ 22 แต่ถ้าคุณต้องลุกไปทำงานจริงๆล่ะก็ขอให้คุณลุกไปเปิดไฟและพูดขึ้นมาว่า เรื่องของวันนี้จบลงแล้ว คุณสามารถไปทำงานต่อได้ กฎข้อที่ครอบคลุมตั้งแต่ตอนที่คุณเริ่มอ่านมัน กฎข้อที่ 23 ถ้าคุณยังไม่อ่านมันล่ะก็ ผมขอแนะนำให้คุณอ่านมันหลังเวลา 5 นาฬิกาเลยดีกว่า คุณคงไม่อยากเป็นที่น่าสนใจของอะไรก็ตาม ช่วงเวลานี้มันก็ได้เวลาที่พวกมันจะไปจากคุณแล้ว แต่อย่าทำให้พวกมันติดใจคุณเข้าล่ะ มันอาจจะกลับมาอยู่กับคุณในคืนถัดไปก็ได้
ไม่หรอกมั้ง นี่เพิ่ง2 ทุ่มเราน่าจะไม่โดนอะไรหรอก หรือว่า สักตอนตี 1ลองกลับไปอ่านอีกรอบดีนะ <sighs> ลองชวนนามาด้วยดีไหมนะ ฮัลโหลนา เพื่อนคืนนี้มาอยู่เป็นเพื่อนได้ไหมอ่ะ มีเรื่องสนุกสนุกจะชวนมาทำอ่ะ
ฮะ
นะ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 
อ่าอ่าอ่าก็ได้เดี๋ยวไปแล้วกันแต่ไม่รับปากนะว่าคืนนี้จะนอนได้ไหมอ่ะเพราะว่าที่บ้านวันนี้ญาติมาแม่ไม่ยอมแน่เลยอ่ะ
แต่เรื่องนี้มันสนุกจริงๆนะนา
อ่าอ่าเดี๋ยวไปนะ
นี่ไงเพื่อนลองอ่านดูนะ
ฮะ
กดอ่ะ เราอุตส่าห์ปริ้นมาให้เลยนะ มันสนุกมากที่เรา
ไหนอ่ะโหเอางี้นะ ขอไปกินอะไรก่อนได้ไหมอ่ะแถมเราเอาขนมมาด้วยนะไปกินก่อนเลยได้ไหมอ่ะ อะไรก็ไม่รู้อ่ะยาวเหยียดเลยอ่ะกินก่อนเถอะนะ
เอางั้นเหรอ
เอาน่า
แต่เดี๋ยวมันจะตี 1นะ
เอาน่านะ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  อ่ะถึงเวลาแล้ว
ง่วงจังอะนะนอนกันไหม
เอางั้นเหรอเออก็ได้ก็ได้ อ่ะไหนไหนอ่านหน่อยสิ
อ่านเลยอ่านเลย เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะเพื่อน
อ่าโอเคโอเค โอ้โห มันจะจริงไหมเนี่ย
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยนะ ตีหนึ่งนะหยุดอ่านก่อนหยุดอ่าน
ไม่เป็นไรหรอกเราอ่านจบแล้วอะเพื่อนสนุกดีออกเธอเขียนเหรอแต่งได้หลอนดีนะ
กิ้งกิ้งกิ้ง
เอ๊ะแป๊บนะ แม่โทรมา
ตีหนึ่งแล้วนะ จะถึงเวลาได้อ่านกฎแล้วด้วย ถ้าอยู่คนเดียว เราจะกล้าอ่านไหมเนี่ย
เออ บีขอโทษนะแม่เราโทรตามให้กลับบ้านตอนนี้เลยอะ
อะเอ๊ะ
ขอตัวก่อนนะเพื่อน
ไปแล้วเหรอ นะจะเป็นอะไรไหมนะ เราไม่ได้ให้อ่านตอนนี้เลยทำไมเราลืมเวลาเนี่ย
เช้าวันต่อมา
นาจะเป็นอะไรไหมนะ เป็นห่วงจัง
กริ๊ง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 
นาโทรมา ฮัลโหลนา เป็นยังไงบ้าง
บีได้โปรดบีช่วยเราด้วยเราไม่ไหวแล้วอะ <laughs> ช่วยเราด้วย
นา
มันยังมองเราอยู่เลยอะบี
ใครนะเกิดอะไรขึ้นใจเย็นนะ เดี๋ยวเราไปหา
ไม่มีใครเห็นมันหรอกบีเราลืมหยิบกระดาษใบนั้นมาเราลืมกดอะช่วยเราด้วยนะบี
นา เดี๋ยวเราไปรับนะ เราจะไปวัดด้วยกัน จากที่อ่านในกฎแปลกๆนั่น ฉันคิดว่านาน่าจะได้เจอกับสิ่งที่กฎในกระดาษเขียนแล้วล่ะ และกฎแจ้งไว้ว่ามันมีทั้งหมด30ข้อไม่ใช่หรอ เราก็ยังอ่านไม่หมดเลยด้วย ทำยังไงดี ไปให้หลวงพ่อช่วยก่อนก็แล้วกัน
เขาตามโยมมาด้วยนะ
ตามมาเหรอคะ
ใช่ สายตาของเขามองแต่โยมนาน่ะ
จะทำไงดีคะหลวงพ่อจะช่วยด้วยเถอะนะคะ
ทำบุญแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาและอาบน้ำมนต์ที่วัดนะ
จะได้ค่ะ
ถ้าบวชชีให้กับเขา ได้ก็ทำนะ มานอนที่วัด อาบน้ำมนต์ทุกวันเป็นระยะเวลา7 วันให้กับเขา วิธีนี้น่าจะช่วยเขาได้มากที่สุดแล้วล่ะ
บวชชี
หลังจากนี้ก็หมั่นทำบุญให้กับเขาแบบสม่ำเสมอนะโยม
ค่ะหลวงพ่อ
เขาอาจจะมาให้เห็นบ้าง และวิธีนี้เขาอาจจะไม่ไปเลยก็ได้ แต่อย่างน้อยก็คอยมีพระคุ้มครองนะโยม
ไม่ไป
หลังจากวันนั้น นาก็บวชชีอยู่ที่วัดนี้เป็นระยะเวลา1 เดือนเต็มๆ นาบอกว่าตอนแรกจะบวชแค่7 วัน แต่ว่าผู้ชายคนนั้นไม่หายไปสักที เลยต้องบวชยาวจนถึง1 เดือน จนตอนนี้นาไม่เห็นเขาอีกต่อไปแล้ว หรือว่า เขาอาจจะอยู่และรอให้นาออกจากวัดกันนะ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGresS 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ